ตอนนี้มาที่บ้านของหลานอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งมาถึง แม่แกได้ห้องก่อเดืองไหมห้องก่อเลย จินเนื้อแก่อ่ะกินอันนี้ เยี่ยมบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับ มาอีกหลังหนึ่งแล้วครับมาอีกหลังหนึ่งแล้ว
Ở đây nhà mình mua lại rồi.
Ông lại nằm đây mở cái quán cho ông nằm không? Không đi lại đi luôn. Đây nằm giờ đây
อือหือ
แล้วเราไปดูโทรศัพท์ฉันเดี๋ยวเบียงกันเลยกัน
โอ้ยไปได้อ่อนซ่อน กาแฟเสือเด็ โอ้จุ๊บโอ้ทาจุ๊บครับ
ไอเจนไม่ฟาน
นาน
มีผู้ชายเฉือนเพราะเขาบอกงานเขามันเหมาะกับงานบู๊ไม่ใช่งานบุญ
ผู้ชายใช่ใช่
แต่ไอเจนนะเขาแนะนำว่าอีก3 เดือนหรือ4 เดือนเขาจะเปิดเจนเหมาะจะเป็นอาจารย์
ว่ากันใหม่ อืม
ถ้าสอบตอนนั้นนะคงได้เขาอยากให้เจนเป็นอาจารย์เขาบอกไง
อ่าอ่า อืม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้
แต่ตอนนี้มันเป็นพวกวิชาการคุม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเข้าใจ
เขาอยากให้เจนเป็นอาจารย์เขาก็เลยบอกเดือนกรกฎาคมเขาจะเปิดอีกทีอยากให้เจนมาสมัคร
อ๋ออ๋อได้ได้ได้อืมก็ดี
Đi chờ mà chờ mày.
ก็ตอนนี้หลังจากที่กลับมาจาก ตลาดสวรรค์ไซอ้าวองสู้ตายหน่อยสิสู้ตายโอ้ ยังสู้ตายอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ยังสู้ตายอยู่ อ้าวนอนนอนพักผ่อนนิดนึง อ่า สู้ตาย อันนี้อีกนานกว่าสีตายอีกนานอยู่ อีกนานอีกนาน อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับอันนี้หลังคา นั่นแสดงว่าตัวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีแค่ สองห้อง นะครับ ตัวบ้านจริงๆน่าจะมีแค่สองห้องแล้วก็ นับจากตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนต่อเติม ออกมานะครับ หลังคาก็จะเป็นสังกะสีหมด อ้าวหลานอีกคนหนึ่งอยู่ไสแมนผู้นี้ปะ
Đấy đây đi Vân. Nha. Mà chào ai quyết này ôi.
หวัดดีครับหวัดดี
Đi đây tiếp ông này.
อือฮึ
Đây chào ông không?
เนี่ยก็
Đây này con út con đây này. Đó cái con nhỏ nhỏ đó đó.
อืม
Đây đây này.
ไอ เดี๋ยวเธอถอดเสื้อ กันหนาวออกสิจะถ่ายอ่ะเร็วๆแบตพี่จะหมดแล้ว อยากจะเห็นชุดนักเรียนหน่อยนักเรียนเต็มยศ
ถ่ายนักเรียนไปใส่
ทีนี้เราก็จะดูชุดนักเรียนทางสวรรณเขตนะครับว่า ชุดเต็มยศของคุณเธอเป็นยังไง มีปักชื่อไหม เดี๋ยวขอโทษนะ
ถ่ายนางแบบนางงาม
เอานางแบบยิ้มสวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินหนีสิ นิดนึง จะต้องขอตั้งแต่ หัวจรดเท้าเลย นี่ครับ ชุดแม่หญิงลาวนะครับท่านผู้ชม นี่คือชุดนักเรียนน่ารักครับ พาซิน แต่ใส่เกิบไปเรียนอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเกิบไปเรียนนะครับท่านผู้ชม เป็นไงหลานยายผมน่ารักไหมครับ เนี่ย ลิงที่บ้านเห็นแล้วก็คงจะกรี๊ดกัน ว่าแม่ยิงลาวอะไรจะสวยขนาดนี้ เอ้ย